รัฐบาลได้มอบหมายให้กระทรวงวัฒนธรรม โดยกรมศิลปากร ดำเนินการออกแบบ และจัดสร้างพระเมรุมาตรและสิ่งปลูกสร้าง ประกอบพระเมรุมาตร การบูรณะปฏิสังขรณ์ราชรถ และพระยานมาศกรมศิลปากรได้ยึดหลักการออกแบบพระเมรุมาตร ให้ถูกต้องตามโบราณราชประเพณี และมีความงดงามทางรูปแบบศิลปกรรม ทั้งสื่อแนวคิดซึ่งสะท้อนถึงพระราชจริยวัตรและพระมหากรุณาธิคุณต่อพระสงฆ์นิกรชาวไทย พระเมรุมาตรที่จัดสร้างในครั้งนี้ มีส่วนยอดเป็นทรงมงกุฎแปลง ตามอย่างเครื่องศิราภรณ์ของเจ้านาย ประกอบด้วยหลังคาซ้อนเจ็ดชั้น เชิงกลอนเสมอด้วยพระมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง ส่วนปลียอดเป็นรูปพรหมพักตร์สื่อถึงการเสด็จสู่พรหมโลก หลังการสวรรคต และสื่อถึงพระราชสมัญญา แม่ของแผ่นดิน ที่ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจ เสมือนมารดาดูแลรักษาบุตร จึงอาจกล่าวได้ว่า ทรงเป็นดั่งพรหมของบุตร คือพระสงฆ์นิกรชาวไทยทั้งปวง ที่ยอดบนสุดของพระเมรุมาตรประดับนพพระประดลมหาเศวตฉัตร หรือฉัตรเก้าชั้น เพื่อแสดงถึงพระบรมราชอิสริยยศชั้นสูงสุด พระเมรุมาตรที่มีแผนผัง สี่เหลี่ยมจัตุรัส ทรงปราสาท ออกมุกสี่ด้าน ตั้งอยู่เหนือฐานชาลาสองชั้น ที่ตกแต่งด้วยรูปเทวดา สื่อถึงการเสด็จสู่สวรรคาลัย หลังคาสีฟ้าหม่น สลับสีปีกแมลงทับหน้าบันแต่ละด้าน ประดับอักษรพระนามาภิไธย สก บนพื้นสีฟ้า ซึ่งเป็นสีประจำวันศุกร์ ซึ่งเป็นวันพระราชสมภพ เบื้องหลังสีชมพูสีของวันพระราชสมภพ ซุ้มหน้าบันจัดสร้างในลักษณะซุ้มหน้านาง ซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากรูปทรงมงกุฎ และสร้อยพระศอ ที่เคยทรงขณะดำรงพระชนชีพ ส่วนลายประกอบสำหรับตกแต่งพระเมรุมาตร ได้รับ แรงบันดาลใจมาจากพันไม้ต่างๆที่เนื่องด้วยพระนามสิริกิติ์ ฉากบังเพลิง จัดปักโดยฝีมือช่างสถาบันสิริกิติ์ ซึ่งถือกำเนิดจากพระมหากรุณาธิคุณ ของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
น้ำตาคนไทยหลังนองมนมอง ต่างรำร้องครวญหา แม่พระพันปีพระบารมีเกริกฟ้า เคยโอบอุ้มคุ้มครองไทยนานมา แม่จากลาสู่สวรรค์ คาลัย